สวัสดีค่ะ พี่อุ้มกรุงไทยแอคซ่านะคะสำหรับคุณแม่นะคะที่มีลูกเล็กอย่างพี่อุ้มนะคะ และกำลังมองหาช่องทางการออมเงิน หรือวางแผนออมเงินให้กับลูกของคุณอยู่ ฟังพี่อุ้มให้จบนะคะ คุณแม่หลาย ๆ ท่านนะคะ ก็มีวิธีการออมทรัพย์โดยเลือกประกันออมทรัพย์ให้ลูก ๆ อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าจะดีกว่าไหมคะ ถ้าเกิดว่าการทำประกันออมทรัพย์นั้นให้ความคุ้มค่ามากกว่า หนึ่ง อย่าง คือให้ความคุ้มครองโรคร้ายถึง เจ็ดสิบ โรค และยังให้คุ้มครองชีวิตลูกของคุณไปด้วยค่ะ จากสถิติที่ผ่านมานะคะ จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าการเกิดโรคร้ายนะคะ มีจำนวนพุ่งมากขึ้นเรื่อยๆ และก็เกิดในคนที่มีอายุน้อยเรื่อยๆ เช่นเดียวกันนะคะ จากสถิติข้างบนนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าโรคร้ายหรือโรคมะเร็งนะคะ ไม่เลือกอายุไม่เลือกเพศด้วยนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็อาจจะเกิดขึ้นเพียงเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบันค่ะ และกลุ่มโรคทั้งหมดนะคะ ที่โชว์อยู่ในสถิตินั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคกลุ่มของหัวใจปอดนะคะ มะเร็งรวมถึงสโตรกด้วยนะคะ ก็อยู่ในหมวดของความคุ้มครอง เจ็ดสิบ โรคที่อยู่ในแผน ไอชิล ที่พี่อุ้มแนะนำไปนะคะ และทุกคนรู้ไหมคะว่าทำไมพี่อุ้มถึงแนะนำแผน ไอชิล ให้กับคุณแม่ที่มีลูกเล็กๆนะคะ ก็เพราะว่าแผนนี้นะคะ นอกจากเบี้ยราคาคงที่และก็เบี้ยถูกแล้วเมื่อซื้ออายุน้อยนะคะ กรมธรรม์ยังมีการสะสมมูลค่าไปเรื่อยๆ แถมยังคุ้มครองโรคร้ายให้กับลูกของคุณไปตลอดชีวิต เจ็ดสิบ โรคค่ะ โดยที่แผนนี้สามารถเลือกวางแผนได้ทั้งในระยะสั้นกลางยาว ห้า ปี สิบ ปี หรือ สิบห้า ปี หรือ ยี่สิบ ปีนะคะ ยิ่งซื้อตอนอายุน้อย เบี้ยยิ่งถูกและคงที่ตลอดไปค่ะ และแผนนี้เป็นประกันโรคร้ายที่ไม่ต้องส่งเบี้ยไปตลอดชีวิตนะคะ คุณแม่สามารถเลือกกำหนดเวลาการส่งได้เลยค่ะ ว่าจะเป็น สิบ สิบห้า หรือ ยี่สิบ ปี และเขาก็สามารถถือครองเพื่อให้ความคุ้มครองโรคร้ายนี้นะคะ ไปต่อตลอดอายุจนถึงอายุ แปดสิบห้า ปีเลยค่ะ หรือถ้าวันใดวันหนึ่งนะคะ ที่ลูกของคุณต้องการใช้มูลค่ากรมธรรม์เอาออกมาใช้ ก็สามารถที่จะใช้มูลค่ากู้กรมธรรม์หรือว่าจะถือครองจนกว่าจะครบสัญญาและได้รับเงินคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับกำไรค่ะ และนี่ก็เป็นแผนการออมทรัพย์ให้กับลูกของคุณนะคะ แผนดีแผนหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ ที่พี่อุ้มนะคะ อยากจะแนะนำให้กับคุณแม่ที่กำลังจะวางแผนและเลือกประกันออมทรัพย์ให้กับลูกนะคะ ย้ำนะคะว่ายิ่งซื้อตอนเล็กๆ เบี้ยยิ่งถูกและเป็นเบี้ยคงที่ด้วยค่ะ สนใจนะคะ ทักมาที่บ้านเขียวพี่อุ้มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ